บราซิลใช้เกมรุกเล่นกันแค่สามคน แต่เป็นสามคนที่มัน work อย่างน่าเหลือเชื่อครับ ความเข้าใจบทบาทหน้าที่ทักษะเชิงบอลมันหลอมรวมกันเป็นก้อนเดียวกัน เรียกได้ว่าเป็นจุดแข็งของทีมเลยครับ ทั้งโรนัลโด ริวัลโด โรนัลดินโญ่ และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการ ได้รู้จักของคำว่า Trio 3R นี่แหละครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ฟุตบอลลิสต้านะครับ กับผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์กับช่องของเราไว้ก่อนเลยนะครับ Main Stand Thailand ครับ ตอนนี้ Road to ห้าแสน sub นะฮะ ใกล้เข้ามาเรื่อยๆแล้วนะฮะ อยากถึงเร็วๆนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้วแล้วอาจจะเผลอว่าเฮ้ยยังไม่ได้กด sub ฝากไว้หน่อยแล้วกันนะครับ ขอบคุณมากๆครับ วันนี้เป็นเรื่องของสามประสานครับ ถ้าเราพูดถึงในแง่มุมของระดับสโมสรนะมันอาจจะมี หลายหลายชุดที่น่าสนใจนะฮะ อย่างบาร์เซโลนาเนี่ยก็เคยมี เอ็ม เอส เอ็น ใช่ไหมฮะ อ่า เมสซี่ ซัวเรส เนย์มาร์นะครับ เรอัลมาดริดก็อ่า บี บี ซี ใช่ไหมฮะ อ่า เบล เบนเซม่า คริสเตียโน โรนัลโด หรือของลิเวอร์พูลนะครับ โมซาลาห์ บ๊อบบี้ ฟิมิโน ซาดิโอ มาเน่ แต่ถ้า มองในระดับเกมทีมชาติ หรือในฟุตบอลโลกก็ได้ครับ ผมว่า มันน่าจะมีความเด่นชัดขึ้นมาเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นก็คือยุคของบราซิลแชมป์โลกปี สองพันสอง ครับ 3R Trio ที่โด่งดังแล้วก็ถือว่าเป็นระดับตำนาน โรนัลโด ริวัลโด โรนัลดินโญ่ ซึ่งในปีนั้นเนี่ยนะฮะก่อนเริ่มมันมีคำถามเยอะแยะมากมายครับว่าหลุยส์ ฟิเป้ สโคลารีเนี่ยจะทำอย่างไร แล้วทำไมเขาถึงเชื่อใจใน 3R ตรงนี้ แล้วพวกเขาอะนะครับ เล่นร่วมกันได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดได้อย่างไร อ่ะวันนี้ติดตามไปพร้อมกันที่นี่นะครับ ผมเริ่มที่ความผิดหวังก่อนครับ ฟุตบอลโลกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด นะฮะ ถ้าใครยังจำมันได้ดีอยู่ มันมีความทรงจำเกิดขึ้นมากมายครับ นี่คือแชมป์ครั้งแรกบนหน้าประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศส และโดยเฉพาะในเกมนัดชิงชนะเลิศครับ ที่ชนะบราซิลแบบ เอาคลาสครับ ว่าแบบนี้ก็ได้ครับ สามศูนย์ ซึ่งใน ความพ่ายแพ้นั่นแหละครับที่มันสร้างรอยแผลสร้างความเจ็บปวด สร้างทฤษฎีสมคบคิด ให้กับทีมชาติบราซิล โดยเฉพาะกรณีของโรนัลโด ถึงขั้นว่า มีผู้สื่อข่าวชาวบราซิลครับที่ชื่อว่าอเล็กซ์เบลลอสนะครับเป็นคนเขียนหนังสือในเล่มที่เรียกว่า The Brazilian Way of Life พูดถึงเรื่องนี้เลยครับ เขายกตัวอย่างหรืออาจจะใช้คำว่าวิเคราะห์ก็ได้ครับออกมาเนี่ยทั้งห้าข้อ เป็นทฤษฎีสมคบคิดว่าทำไมโรนัลโดเนี่ยนะฮะถึงเล่นไม่ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในเกมนัดชิงชนะเลิศ เขาแบ่งเป็นข้อๆเลยครับอย่างข้อแรกครับบอกเลยครับว่าโดนวางยาเพราะมีข่าวลือครับว่าโรนัลโดเนี่ยถึงขั้นมีอาการชักแล้วก็ท้องเสียข้อสองครับ อันนี้คือป่วยไม่สบายจริงๆครับมีปัญหาเรื่องของสุขภาพที่ไม่ได้บอกใครและมันก็มาเปิดเผยในช่วงเข้าใกล้วันนัดชิงชนะเลิศทำให้ความฟิตไม่เพียงพอข้อที่สามครับเป็นเรื่องของยาเม็ดสีฟ้าครับ ทีมแพทย์นะครับเอายาเม็ดสีฟ้าเนี่ยให้กับโรนัลโดกินเพราะว่าเป็นยาบรรเทาปวดเพียงแต่ว่าเอฟเฟกต์ที่มันเกิดขึ้นกับตัวเขาเนี่ยมันมันรุนแรงเกินคาดครับทำให้ท้องเสียทำให้ อยู่ในสภาพที่เสื่องซึม เล่นได้ไม่เต็มร้อย ในเกมนัดชิงข้อที่สี่ครับอันนี้เลยเถิดไปถึงเรื่องของสปอนเซอร์แล้วครับ ไนกี้ เป็นสปอนเซอร์ส่วนตัวของโรนัลโดตามข่าวเนี่ยบอกว่ามีการลงนามทำสัญญาเซ็นเรียบร้อยว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นโรนัลโดต้องลงเล่นนัดชิงครับ และข้อสุดท้ายอันนี้ข้อหาหนักสุดครับ ล้มบอลครับมันถึงขั้นว่าบอกตัวเลขด้วยนะครับว่าในเกมวันนั้นเนี่ยบราซิลล้มบอลเพื่อแลกกับเม็ดเงินสิบห้าล้านปอนด์ย้ำว่านี่เป็นแค่ทฤษฎีสมคบคิดนะครับไม่ใช่เรื่องจริงครับเพียงแต่ว่ายกตัวอย่างมาเนี่ยนะฮะมันแสดงให้เห็นว่าบราซิลในทีมชุดนั้นเนี่ยพึ่งพาเกมรุกมากครับ และโดยเฉพาะโรนัลโดครับ ที่เป็นเดอะแบกของทีมซึ่งถ้าใครได้ดูในเกมนัดชิงชนะเลิศนะฮะมัน คือถ้าเราว่าตามตามความเป็นกลางนะครับคือมันเป็นเรื่องของแท็กติกฟุตบอลล้วนๆเลยครับฝรั่งเศสเตรียมตัวมาดีมากในชุดของเอเมชาเคเพราะพวกเขาก็เพิ่ง ผ่านความผิดหวังมาเหมือนกันครับถ้าย้อนกลับไปอีกปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ทัพตราไก่ไม่ได้ไปรอบสุดท้ายในฟุตบอลโลกที่อเมริกานะครับ ตกรอบคัดเลือกครับ แพ้ต่อบัลแกเรียในนาทีสุดท้ายเอมิลคอสตาดินอฟนั่นแหละครับที่อยู่ในความทรงจำบนหน้าประวัติศาสตร์มันมีการปรับเปลี่ยนครับแล้วสหพันธ์ฟุตบอลของฝรั่งเศสเนี่ยก็ให้เวลากับเอเมชาเคได้ล้างไพ่หมดเลยครับสร้างทีมที่พวกเขาต้องการฟิลิปตูนองครับคนนี้เป็นนักข่าวชาวฝรั่งเศสนะครับบรรยายถึง การสร้างทีมในชุดนั้นครับบอกว่าแน่นอนครับการจัดการแข่งขันในบ้านตัวเอง เป้าหมายเดียวของฝรั่งเศสคือการเป็นแชมป์โลกพวกเขาจึงมอบตำแหน่งและอำนาจครับให้กับเอเมชาเคได้สร้างทีม และเขาก็ทำงานอย่างหนักมากครับเพื่อหาทีมที่ชุดที่ดีที่สุดแต่คนรอบนอกอาจจะมองไม่เห็นภาพครับหรืออาจจะยังไม่ค่อยเข้าใจเพราะในเกมอุ่นเครื่องเนี่ยมันก็มีทีท่าที่ ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่ แพ้บ้างเสมอบ้าง ถึงขั้นว่าสื่อดังในฝรั่งเศสอย่างเลกิปเนี่ยออกพาดหัวข่าวเลยครับว่าความหวังมันแทบจะพังทลายไปหมดแล้วถ้าคุณเล่นได้แค่นี้ในเกมอุ่นเครื่องนะครับแต่สิ่งที่ทางสหพันธ์ฟุตบอลของฝรั่งเศสทำก็คือ ให้ความไว้ใจต่อครับ ให้เอเมชาเคทำงานของตัวเองต่อไปอย่างเต็มที่ไม่มีการล้วงลูกไม่มีการเข้าไปแซะหรือเข้าไปมีบทบาทเกินงามนะครับ ปล่อยอิสระปล่อยพื้นที่ให้กับการทำงานอย่างเต็มที่แล้วเอเมชาเคก็ค่อยๆได้ทีมที่เขาต้องการครับได้แผง back four ที่ น่าจะดีที่สุดชุดหนึ่งครับของฝรั่งเศส ริยองตูรามโรรองบรองมาร์เซลเดซายี บิเซนเตลิซาราซู นี่ยังมีฟรองก์เลเบิร์ฟที่เป็นตัวคอย support อีกนะครับ หรือตรงกลางครับความโดดเด่นในเรื่องของการปิดทองหลังพระดิเยเดชองคริสยองการอมเบอร์ เอมานูเอลเปอร์ตีเกมรุกเนี่ย มีแค่หน้าเป้าคนเดียวครับสเตฟานกิวานช์ ซึ่งไม่ได้ยิงเลยนะครับ แต่บทบาทเกมรุกเนี่ยมันกลายเป็นว่าเป็นของยูริจอเกฟและอีกคนที่แจ้งเกิดอย่างสวยงามมากก็คือซิดินซีดานครับ มันคือความสมดุลครับที่มันเกิดขึ้นแล้วก็อย่างที่ทุกคนรู้นะครับว่า เป็นปีที่พีคมากครับของฝรั่งเศส พวกเขาเสียแค่สองประตูครับและมีนักเตะถึงเก้าคนครับ ในทีมชุดนี้ที่ยิงประตูในฟุตบอลโลกในครั้งนั้นได้ บ่งบอกถึงความหลากหลายครับไม่ได้ฝากความหวังไว้ที่ใครคนใดคนหนึ่งตัดกลับมาที่บราซิลครับวิธีการแบบนั้นเลยครับคล้ายๆกันอาจจะมีความแตกต่างน้อยตรงที่ว่าหลุยส์ ฟิลิเป้ สโคลารีเนี่ยเข้ามาทำงานก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์หนึ่งปีครับ แต่เมชาเคเนี่ยเริ่มงานตั้งแต่ปีเก้าสิบสี่แล้ว ก่อนที่ฟุตบอลโลกจะเริ่มสี่ปีแต่บิ๊กฟิลก็พยายามครับ แล้วเขาก็โดนโดน วิพากษ์วิจารณ์ โดนค่อนขอดโดนตั้งคำถามเยอะแยะมากมายเพราะดูเหมือนว่าสโคลารีเริ่มต้นด้วยการทดลองครับหว่านไปเรื่อยเลยครับมีนักเตะที่เข้ามาอยู่ในทีมชุดของเขานะครับได้โอกาสลงเล่นทีมชาติเนี่ยหกสิบห้าคนนะครับ ก่อนที่จะคัดเหลือยี่สิบสามคนสุดท้าย มาลุยในฟุตบอลโลกฉบับเอเชียของเราครับที่จัดในญี่ปุ่นและเกาหลีใต้ซึ่งเขาก็ลองผิดลองถูกมาครับมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ และผลงานมันก็ ไม่ได้สวยหรูครับ สื่อบราซิลก็พร้อมโจมตีถล่มเข้าไปแต่ในทางกลับกันครับสิ่งที่มันค่อยๆเติบโตขึ้นมาก็คือ มิติใหม่บางอย่างครับนั่นคือภาพของการแก้ไขปัญหาในเรื่องของความฟิต และแนวคิดการเล่น ให้นักเตะเล่นกันเป็นทีมมากขึ้น ช่วยกันวิ่งมากขึ้น สนับสนุนซึ่งกันและกันมากขึ้นภาพจำของบราซิลสมัยยุคก่อนนะครับมันอาจจะเป็นเรื่องของ ความสามารถเฉพาะตัวเป็นหลักครับ เพราะบราซิลนี้เทคนิคแพรวๆอยู่แล้วแต่บิ๊กฟิลด์เนี่ยแหละครับที่เอาระบบทีมเนี่ยเข้ามาครอบแล้วก็ใช้ทีมเวิร์ก ช่วยกันวิ่งช่วยกันไล่ เพราะฉะนั้นต้องไปเติมในเรื่องของความฟิตที่สำคัญคือ การสร้างบรรยากาศภายในทีมครับ ให้มีความสัมพันธ์ที่ดี บางสื่อเนี่ยเรียกทีมชุดนั้นว่า สโคลารี่ แฟมิลี่ ครับ อยู่กันเป็นแบบครอบครัว นอกจากนี้ครับด้วยแนวทางที่มันเกิดขึ้น มันต่อเนื่องไปถึงระบบการเล่นครับยุคก่อนหน้านี้ปกติก็คือ สี่ สี่ สอง ครับ หรืออาจจะเป็น สี่ สอง สี่ ด้วยซ้ำไป ทิ้งมิดฟิลด์ตัวรับสองคนที่เหลือเล่นเกมรุกไปฟูลแบ็กเติมขึ้นไปแต่บิ๊กฟิลมองเห็นแล้วครับว่า ถ้าเล่นในระบบเดิมครับ ความสมดุลในเกมรับมันจะยังสุ่มเสี่ยง เพราะฉะนั้นเขาจึงเปลี่ยนระบบครับ น่าจะเป็นครั้งแรกที่เราได้เห็นบราซิลเล่นในระบบหลังสาม สาม ห้า สอง ซึ่งก็ทดลองมานานพอสมควรครับจนกระทั่งมันเริ่มเห็นเป็นรูปเป็นร่างครับ แนวรับชัดเจนแล้วกองกลางชัดเจนแล้ว เหลือแค่ อาวุธจู่โจมครับตัวรุกข้างบนนั่นแหละ พื้นที่หนึ่งเดียวครับที่สโคลารีนั้น ใช้เวลาในการหาความลงตัวอยู่นานพอสมควรเพราะว่าแน่ๆนะครับโควต้าแรกที่ต้องมีก็คือโรนัลโดครับนี่คือตัวจบสกอร์ที่เราคงไม่ต้องบรรยายอะไรกันมากมายครับยิงเป็นเข้าแล้วก็อยู่ในจุดที่ peak เพียงแต่ว่าในปีนั้นนะครับเขาอาจจะมีปัญหาการบาดเจ็บ ซึ่งบิ๊กฟิลก็รอครับรอให้ร่างกายมันฟื้นฟูให้เต็มที่ที่สุดก่อนที่จะเริ่มทัวร์นาเมนต์และนั่นคือจุดเริ่มต้นของการ ได้รู้จักของคำว่า Trio 3R นี่แหละครับในทีมชุดนั้นนะครับมีนักเตะที่เล่นอยู่ใน ลีกของบราซิลเล่นอยู่ในประเทศตัวเองเนี่ยสิบสามคนครับ แล้วก็ถ้าเราเอาเฉพาะแบบตัวรุกที่เป็น big name จริงๆนะครับก็มีแค่สามคนนั่นแหละครับโรนัลโดริวัลโด โรนัลดินโญ่ ที่เหลือเนี่ย เป็นกลุ่มก้อนเด็กดาวรุ่งที่อยู่ในลีกของตัวเองหมดเลย ไม่มีโจนี่เอลแบร์ ที่กำลัง top form กับบาเยิร์นมิวนิกหรือมาริโอจาเดลครับที่กำลังโดดเด่นกับ เอฟ ซี ปอร์โตแต่สโคลารีกลับไปเลือก กลุ่มนักเตะ no name อย่างลุยซาวอย่างเอดินสัน เข้ามาสนับสนุน เพราะเขาค่อนข้างมั่นใจครับว่า สามคนแรกที่มีอยู่เนี่ย มัน perfect แล้วครับที่เหลือเป็นเพียงแค่ตัวอะไหล่ ที่เอาไว้ใช้ในช่วงเวลาที่มันเหมาะสมถ้าเราจะแบ่งบทบาทหน้าที่ที่มันชัดเจน ทั้งเอลแบร์ทั้งชาเดลเนี่ยนะครับ เป็นตัวจบสกอร์ซึ่งไม่มีทางที่จะเบียดทางโรนัลโดได้บิ๊กฟิลมั่นใจแบบนั้นครับมันเลยทำให้ตัวที่คอยมาเสริมเนี่ย ก็จะเป็นตัวรุกในภาคพื้นอื่น ยืนอยู่ข้างหลังคอยสนับสนุนนั่นคือภาพรวมใหญ่ๆครับเพราะนอกเหนือจากตัวรุกที่สโคลารีเลือกเข้ามานะครับ มีอยู่ประมาณห้าคนตำแหน่งอื่นๆหรือคนอื่นๆเนี่ย คือส่วนใหญ่จะเป็นนักเตะเกมรับหมดเลยครับบิ๊กฟิลอธิบายแบบนี้ครับบอกว่า เขาต้องการสร้างทีมเพื่อหาบุคลิกที่มันชัดเจนครับเลยต้องเลือกกองหลังสามคน และเขาก็ได้สามคนที่ยอดเยี่ยมมากครับลูซิโอเอ็ดมิลสันโรเก้จูเนียร์ ทั้งสามคนนั้นเข้าขากันแล้วไว้วางใจได้ เป็นพื้นฐานแรกครับ เพื่ออะไรเพื่อจะทำให้วิงแบ็กของเขาครับ มาร์กอส คาฟู โรเบโต คาร์ลอส ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอย่างถนัดนั่นคือการเติมเกมรุก เป็นอีกหนึ่งอาวุธลับของบราซิลทีมชุดนั้นครับเขาบอกว่านั่นคือการตัดสินใจที่เต็มไปด้วยเหตุผลรองรับที่สุดแล้วครับ เรามีประสบการณ์แล้วว่าในฟุตบอลทัวร์นาเมนต์เนี่ยมันอาจจะมีเหตุการณ์ต่างๆที่ ไม่คาดคิด หรือเหนือความคาดหมาย แล้ววิธีการนะฮะในการผ่านด่านไปเรื่อยเนี่ย มันต้องมีอะไรพิเศษครับ มันต้องมีหลากหลายมิติสโคลารี่บอกว่าผมเลือกทุกคนผ่านการตัดสินใจร่วมกับสตาฟโค้ช และท้ายที่สุดแล้ว ทุกคนก็ได้เห็นว่านี่คือสิ่งที่มันถูกต้องครับและภาพมันก็ค่อยๆปรากฏมาครับก่อนเริ่มทัวร์นาเมนต์หนึ่งปีก่อนหน้านั้นโรนัลโดมีการผ่าตัดมีอาการบาดเจ็บสโคลารี่ก็พยายาม ประคบประหงมครับเพราะเขารู้ครับว่าไม่ว่าคุณจะเล่นวิธีการไหนไม่ว่าคุณจะเล่นระบบอะไร นักเตะอย่างโรนัลโดต้องมีพื้นที่ว่างในตำแหน่งตัวจริงถ้าเขาฟิตถ้าเขาสมบูรณ์บราซิลจะได้ผลประโยชน์ตรงนั้นอย่างมหาศาลประเด็นถัดมาคือ สองคนที่จะคอยสนับสนุนนี่แหละครับเขาแบ่งเป็นสองประเภทครับ คนแรกเนี่ยควรจะต้องเป็นนักเตะที่มีความสุขุมเยือกเย็นสงบนิ่งแต่มีความแน่นอนครับ และตัดสินใจเด็ดขาด ซึ่งคนนั้นคือริวัลโดครับสโคลารี่ชื่นชมว่านี่คืออีกหนึ่งคนที่เป็นหนึ่งในผู้นำของทีมครับ แม้ว่า อาจจะมีบุคลิกแตกต่าง เงียบมาก พูดน้อย ขนาดตื่นเช้ามาเนี่ยนะฮะยังไม่เคยแบบทักทายอรุณสวัสดิ์คนอื่นๆถึงขั้นนั้นครับแต่สิ่งที่ริวัลโดมีก็คือ ความสงบนิ่งความเยือกเย็นและใช้ศักยภาพของตัวเองเนี่ยนะฮะ ถูกที่ถูกเวลาเสมอ และเป็นนักเตะที่พึ่งพาได้ครับ นั่นคือคนแรกอีกคนที่เขาต้องการก็คือมันจะต้องเป็นคนที่มีความหวือหวาหน่อยมีความสดใหม่มีความฉูดฉาดแพรวๆคุณสมบัติตรงนี้โรนัลดินโญ่เท่านั้นครับ ซึ่งณเวลานั้นเนี่ยเพิ่งย้ายข้ามฟากมาเล่นที่ยุโรปครับอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมง อายุ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นบทบาทหน้าที่ชัดเจนมากครับพวกเขาทั้งสามคนนั้นเรียกได้ว่ารับเหมาในเกมรุกเลยครับ มีความสำคัญเทียบเท่ากัน โรนัลโดยืนสูงสุดครับเป็นกองหน้าตัวจบสกอร์เป็นตัวเป้าขณะที่ริวัลโดกับโรนัลดินโญ่นั้นเคลื่อนที่อย่างอิสระครับ แล้วเล่นกันอย่างลงตัวมากโดยมีนักเตะที่เหลือนะครับ วิ่งไล่แย่งบอลแย่งบอลกลับมาให้เร็วที่สุด แล้วก็ส่งขึ้นไป ให้สามคนนั้นไปเล่นกันมันคล้ายๆกับว่าสโคลารี่นั้นพยายามจะปิดจุดอ่อนของบราซิลครับ ในยุคปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ที่เต็มไปด้วยนักเตะที่เล่นเกมรุกแล้วอาจจะมีปัญหาในการเล่นเกมรับเขาตัดสินใจแค่โยนภาระหน้าที่ตรงนี้ให้กับสามคนข้างหน้าครับ และมีความมั่นใจว่าทั้งสามคนนั้น เป็นสามประสานที่ลงตัวมาก ส่วนคนที่เหลือรับบทบาทเป็นพึ่งงานเลยครับทำยังไงก็ได้ครับ ป้องกันให้อยู่แย่งบอลให้ได้แล้วคายบอลออกไปข้างหน้าด้วยแนวคิดตรงนี้ครับสิ่งที่มันได้มาก็คือ อันดับแรกคือความสมดุลของทีมครับและสิ่งที่มันตามมานอกจากนั้นก็คือวิธีการรับมือกับจังหวะสวนกลับ ของบรรดาทีมที่เจอกับบราซิล หรือเอาพูดตรงๆนะฮะทุกทีมที่เจอกับบราซิลนะครับก็มักจะใช้วิธีการสวนกลับแบบนี้ครับแต่ในปีนั้นบราซิลมีนักเตะเกมรับ มากขึ้น และสามารถจัดการได้ถ้าเรานึกภาพตามนอกจากสามตัว แนวรับนะครับลูซิโอเอ็ดมิลสันโรเก้จูเนียร์ยังมีมิดฟิลด์เชิงรับที่คอยเป็นพึ่งงานอย่างที่บอกนะครับ จิลเบโตซินวารวมถึงดาวรุ่งอีกหนึ่งคนก็คือเคลแบสันครับที่แจ้งเกิดในทัวร์นาเมนต์นั้นชื่อเหล่านี้แหละครับ ที่จะคอยเป็นกำแพง ต้านจังหวะสวนกลับ และทำให้เกมนั้นสามารถเดินเครื่องเกมรุกได้อย่างต่อเนื่อง โดยมี 3R เป็นทริโออยู่ข้างบนเนี่ยแหละครับ ที่คอยจัดการและเมื่อทุกอย่างมันลงตัวผลงานมันก็ ประจักษ์อย่างที่เห็นครับ บราซิลใช้เกมรุกเล่นกันแค่สามคนแต่เป็นสามคนที่มัน work อย่างน่าเหลือเชื่อครับ ความเข้าใจบทบาทหน้าที่ทักษะเชิงบอลมันหลอมรวมกันเป็นก้อนเดียวกันเรียกได้ว่าเป็นจุดแข็งของทีมเลยครับทั้งโรนัลโดริวัลโดโรนัลดินโญ่ และมันเพิ่มเติมในเรื่องของความหลากหลายด้วยครับบราซิลเป็นแชมป์โลกด้วยการชนะรวดแปดเกมนะครับ โรนัลโดยิงแปดประตูเป็นดาวซัลโวริวัลโดยิงห้าประตูครับ โรนัลดินโญ่ยิงอีกสองประตูภาพจำก็คือโรนัลโด อาร์ ไนน์ มาในทรงผมแบบไดโกโระใช่ไหมฮะจากคำพูดของเขาก็คือเพื่อเป็นการเบี่ยงเบน สื่อให้ไปคุยเรื่องทรงผมมากกว่าผลงานนะฮะแต่ถ้าว่ากันในสนามแล้วเนี่ยนะครับมันเหมือนเป็นการฟื้นคืนชีพ จากที่มีปีที่ เต็มไปด้วยการบาดเจ็บจากแปดประตูนั้นนะครับหกประตูเกิดขึ้นในกรอบหกหลาครับ สำหรับโรนัลโด เป็นการจังหวะ tap in เข้าชาร์จยิงจ่อๆมันบ่งบอกอะไรครับบ่งบอกว่าหน้าที่ของโรนัลโดในทัวร์นาเมนต์นั้นคือการจบสกอร์ครับไม่ต้องไปรับบอลจากตรงกลางไม่ต้องไป ตะลุยฝ่าไม่ต้องไปดวลเดี่ยวกับกองหลังซึ่งมันจะเป็นจังหวะสุ่มเสี่ยงครับที่ทำให้เขาเกิดอาการบาดเจ็บได้ปะทะโดนเตะโดนสกัดต่างๆเพราะฉะนั้นบิ๊กฟิลเคลียร์ตรงนี้เลยครับ ยืนสูง รอจบ ป้วนเปี้ยนในกรอบเขตโทษเพราะบทบาทหน้าที่ที่เหลือ ริวัลโดและโรนัลดินโญ่สามารถรับมือกับมันได้นี่คือการวางหมากเพื่อตอบโจทย์กับร่างกายของโรนัลโดครับส่วนริวัลโดครับอย่างที่บอกครับเยือกเย็นแน่นอนสงบนิ่งมีลูกเก๋าจังหวะที่ตบตาผู้ตัดสินใช่ไหมฮะ โดนบอลอัดเข้า บริเวณหัวเข่าเจ็บที่หน้า นักเตะตุรกีโดนใบแดง มันก็เป็นเล่ห์เหลี่ยมครับที่มันเกิดขึ้นแต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าเกมนั้นเจอกับตุรกีที่ กำลังสดเหลือเกิน ซึ่งสุดท้ายก็เป็นริวัลโดเนี่ยแหละครับ ที่ยิงประตูชัยได้จากจุดโทษช่วงท้ายเกมนอกจากนี้ริวัลโดยังเป็นตัวคอยสลับครับในจังหวะที่โรนัลโดนั้นอาจจะขยับออกมา เล่นทางกว้างบ้างนะครับก็จะเป็นริวัลโดเนี่ยครับที่คอยเข้าไปสอดแทนเข้าไปอยู่ในพื้นที่อันตรายตรงนั้นแทนสามจากห้าประตูในทัวร์นาเมนต์นั้นของเขาเนี่ยนะครับเกิดจากการวิ่งพุ่งเข้าไป ในกรอบเขตโทษนี่แหละครับสุดท้ายโรนัลดินโญ่ครับเวลานั้นคือพูดได้ว่า กำลังเฉิดฉายเลยครับกำลัง สร้างมิติใหม่ ของวงการฟุตบอลยุโรป เพิ่งย้ายมาอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมงท่วงท่าลีลาการเลี้ยงบอล ได้รับอิสระมีพื้นที่ในการเล่น ไปทุกที่ครับขยับไปทุกแดนในพื้นที่เกมรุกไม่มีตำแหน่งตายตัวและทุกคนก็ได้เห็นจุดแข็งของโรนัลดินโญ่ในครั้งนั้นครับนั่นคือการครองบอลที่มันคล่องแคล่วเหลือเกินดูปราดเปรียวเหลือเกิน และ เหนียวแน่นด้วยครับ ไม่มีเสียบอลง่ายๆเหนือสิ่งอื่นใดคือ คาดเดาลำบากครับไม่รู้จะทำอะไรในเพลย์นี้เลี้ยงจี้เข้ามาจะจ่ายจะยิงจะส่ง จะหลอกจะสับขาจะ โชว์ทริคต่างๆคาดเดาลำบากครับประตูที่ยิงข้ามหัวเดวิดซีแมนก็อาจจะเป็นหนึ่งจุดที่หลายๆคนจำได้สื่ออังกฤษอาจจะบอกว่าฟลุกครับแต่ฝั่งของบราซิลโรนัลดินโญ่บอกว่าตั้งใจ แล้วแต่มุมมองครับแต่คำตอบที่มันชัดเจนที่สุดก็คือนั่นคือปีที่มันแจ้งเกิดจริงๆครับของเขาบทสรุปในปีนั้นครับของแก๊งทริโอ 3R เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าทุกคน ยอมรับในสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกอย่างมันมาพร้อมกันพอดีครับฝีเท้า โค้ชระบบวิธีการ แนวความคิดและทีมเวิร์กของบราซิลเมื่อทุกอย่างมันลงตัวครับพูดง่ายๆก็คือไม่มีใครเอาอยู่แม้กระทั่งในเกมนัดชิงชนะเลิศที่เจอกับเยอรมนีครับสกอร์ออกมา สองศูนย์ ในรูปเกมที่ เหนือกว่าอย่างชัดเจนและสองประตูจากโรนัลโดก็มาจาก จุดเริ่มต้นของ 3R นี่แหละครับลูกแรกริวัลโดยิงติดเซฟ โรนัลโดซ้ำเข้าไป ลูกสองก็เป็นริวัลโดครับที่วิ่งข้ามบอลเปิดพื้นที่ให้กับโรนัลโดจบสกอร์อย่างเยือกเย็นนั่นคือความยอดเยี่ยมของพวกเขาครับ ซึ่งนึกภาพตามแล้วมันก็ยังมี ลีลาที่ตื่นตาตื่นใจ แม้ว่าจะผ่านมาแล้ว ยี่สิบ ปีก็ตามนะครับแต่ผมเชื่อว่าถ้าพูดถึงสามประสานในระดับทีมชาติเนี่ยชื่อของทั้งสามคน จะโผล่ขึ้นมาทันทีครับ และความยอดเยี่ยมตรงนี้ก็ยังกลายเป็นตำนานของศึกบอลโลกด้วยครับ 3R Trio Ronaldo Rivaldo Ronaldinho ครับคิดถึงพวกเขากันบ้างหรือเปล่านะครับลองคอมเมนต์เข้ามาบอกกันหน่อยแล้วกันนะครับแล้วก็ คอนเทนต์นี้ยกให้กับแฟนๆทัพแซมบ้าเลยครับผมเชื่อว่าหลายๆคนชื่นชอบในตัวสามคนนี้อยู่แล้วนะครับฝากคอนเทนต์ของเราไว้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ ขอบคุณมาก ๆ นะครับ ที่ชื่นชมคอนเทนต์ของเรานะครับ ผ่านทางช่องทางของ Main Stand Thailand นะครับ ตอนนี้กำลังเดินหน้าเข้าสู่หลัก ห้าแสน sub แล้วอยากถึงเร็วๆนะครับ ใครที่เข้ามาดูแล้ว เอ้ย ยังไม่ได้กด subscribe ฝากไว้ด้วยครับ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกับช่องของเราด้วยนะครับ รวมถึงช่องทาง podcast นะครับ SoundCloud Spotify Apple Podcast นะครับ แล้วก็ถ้าใครพลาดคอนเทนต์ดีๆนะฮะเรายังมีอีกเยอะแยะมากมายครับ ตามเข้าไปดูได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ